สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย แต่วันนี้ มาตอนเย็น กว่าจะได้แสง จากของจริงจากผ้าจริงๆนะครับ มันก็ยาก เป็นผ้า ลายโฮ4 เมตรตัดได้เต็มชุดนะครับ ดูสิครับสวยไหม สีจริงๆเป็นสีอย่างนี้เลยสีจะค้ำกว่านี้นิดนึงอันนี้จะสีมันสะท้อน กล้อง ก็เลยดูสดขึ้นมานิดนึงแต่ว่าถ้าจะให้เอาที่ดำมากกว่านี้นะครับอันนี้ออกเป็นสีเม็ดมะขามแต่ว่าสีมะขามแดงนะครับ <coughs> ในหุ่นข้างหลังอันนั้นจะสีจะค้ำกว่านะฮะแล้วสีจะค้ำกว่าวันนี้มีมาแค่2ชุดคือ1ชุด4 เมตร ทำไมได้น้อยจังลุงชัยมันไม่ใช่ว่าจะได้ทุกผืน วันนี้ผ้ามาเป็นกองได้แค่2ชุด ก็เป็นผ้า เส้นไหมนะครับสาวมือ ไม่ได้สาวด้วยเครื่องเพราะฉะนั้นเส้นมันจะอวบกว่าสาวเครื่อง ขนาดก็ไม่ค่อยจะ เสมอเท่ากับสาวเครื่องแต่มันนุ่มกว่ากัน หยาบมือกว่าเวลาเราจับปุ๊บมันจะสากมือกว่าอันนี้เป็นไหมบ้านเขาเรียกว่าสาวมือทอมือ กว้างไหม2 เมตรก็กว้างอยู่ นะครับอันนี้4 เมตร4 เมตรเขาจะทำรอยปรุเอาไว้อันนี้ผมจะคลี่ให้ดูนะครับจะคลี่หน้าผ้าให้ดูนี่2 เมตรเห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะมีรอย ดูนะครับเห็นไหมครับเส้นขาวๆเลยครับ ทำเอาไว้ทำอะไรเอาไว้แบ่งครึ่ง เอาไว้แบ่งครึ่งคุณจะตัดชุดหรือว่าจะนุ่งก็ได้ จะนุ่งโจงกระเบนก็ได้ถ้ายังไม่ตัดนะครับหรือถ้าตัดแล้วเอาไปเย็บขบเข้าหากัน ต่อเข้าหากันก็นุ่งได้ไม่มองไม่เห็นยิ่งเป็นผ้าลายพวกนี้ด้วยเวลาเย็บปุ๊บลายมันจะชนมันจะต่อกันพอดีดังนั้นไม่ต้องกังวล ทำไมเขาทำไว้เพื่ออะไรก็ชาวบ้านเขา ทำมาอย่างนี้ผมก็ไม่รู้จะให้คำตอบว่าอย่างไรแต่เขาก็เห็นไหมครับสีขาวๆนี่คือการแบ่ง เส้นแบ่ง ระหว่างผืน2 เมตรมันกว้างมันยาวขนาดไหน ผมใช่ลองทำให้ดูหน่อย วาผมนี่ก็ถือว่ายาวพอสมควรนะครับมันยังเหลืออีกเลยนะครับสุดมือยังเหลือปลายนี่อีกเลยครับเนี่ย นี่ที่ตกทางมือขวานี่นะครับ2 เมตร ถ้าพับครึ่งล่ะพับครึ่งยังพอไหว นี่ครับพับครึ่งแล้วแล้วนุ่ง ขนาดนี้เนี่ยถ้าบอกว่าเอวไม่ได้ <laughs> ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฉะนั้นไม่ต้องกังวลผ้าพวกนี้ผูกบังคับด้วยกี่ ถ้าเป็นกี่ใหม่ จะมีความสูงจากบนลงล่างนะครับจากบนลงล่าง1 เมตร เป๊ะ แต่ความยาว ไม่แน่นอนอย่างน้อยๆต้องมีแล้ว1 เมตรหรือขาดนิดหน่อยหรือเกิน5 เซน7 เซน3 เซนโดยประมาณนี้เพราะว่า ถามว่าแล้วมาตรฐานไหมเขาก็วัดเฉลี่ยในกี่เวลาเขาตัดเขาก็ทอน1ชุด4 เมตรเขาก็ตัดมันก็จะกินหัว นะครับกินหัวไหมไป กินเส้นไหมไปในเส้นยืน ฉะนั้นเวลาเขาใส่ไปเขาเผื่อแล้วนะเขาเผื่อแล้วแต่มันก็ยังต้องมีอยู่ ในส่วนที่เข้าไป เกาะกันไปต่อกันของเส้นไหมมันก็กินเข้าไปฉะนั้นบางทีมันก็ขาดนิดนึงเกินหน่อยนึงก็อย่าเพิ่งว่ากันเพราะมัน handmade นะครับ handmade มันไม่เสมอกันแต่ลายต้องเสมอสีต้องเสมอ ถ้าถามว่าแล้วผ้าลุงชัยเหมือนชาวบ้านเขาไหม ตอบ เหมือนกัน กับชาวบ้านที่เขาใส่นะครับ แต่คัดเกรด ช่างคนนี้เก่งไหมใช้ไหมอะไร ย้อมดีไหม ทอดีไหมแน่นไหมอันนี้มีน้ำหนัก นี่4 เมตรนะครับมีน้ำหนักแล้วมันต่างกับไอ้ผืนข้างหลังยังไง เดี๋ยวต้องเอามาเทียบกันให้ดูตอนปลายคลิปนะครับตอนปลายคลิป วันนี้ฉะนั้นวันนี้เห็นละ นี่ผ้าไหมบ้าน เดี๋ยวเราไปดูผืนที่2กันแล้วเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูอันนี้สีสดใสครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเทียบกันว่าเป็นยังไงอันนี้สีสดใสเดี๋ยวไปดูผืนข้างหลังที่อยู่ในตัวหุ่นครับ ผืนที่เห็นอยู่ในตัวหุ่นเมื่อคลิปที่แล้วปลดมาแล้วนะครับปลดผ้าออกมาแล้ว เป็นผ้าลายโฮเหมือนกัน จะเรียกอะไรดีโฮสเลย โฮเปราะคือผ้าที่ผู้หญิงนุ่งผู้ชายใส่ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ หรือ บอกว่าของผู้หญิงของผู้ชายก็ได้แต่เดี๋ยวนี้มันใส่กันหมดละ ก็แล้วแต่ใครนุ่งก็เรียกตามนั้นนะครับ สีต่างกันไหม ผิดกันตรงเส้นน้ำเงินเนี่ยครับเส้นน้ำเงินเนี่ย เส้นน้ำเงินเนี่ยนะครับเนี่ยเส้นน้ำเงินเนี่ยนิดเดียวเองนะนิดเดียวแล้วก็สีการกินของสีการอิ่มของสีในผ้า สี พื้นมาถามว่าผืนไหนสว่างกว่ากันเดี๋ยวผมดูก่อน ผืนนี้เป็นสีที่น่าจะมืดกว่า แต่ดูอีกทีก็สว่างกว่ามันอยู่ที่จังหวะแสง แล้วเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูถ้าถามว่ามันเป็นยังไงมันดีไหมผ้าไหมบ้านเนี่ย แล้วไม่ใช่ไหมบ้านมันเป็นไหมอะไรมันมีอยู่สองอย่างที่ช่าง ที่ผม เขาส่งภาพผมนะ ก็มีผ้าไหมจุนกับไหมบ้าน ไหมจุนก็คือไหมอุตสาหกรรมก็เรียกไหมตลาดก็เรียก นะเขาทำขายทั่วประเทศทำขายทั่วโลกส่งออกต่างประเทศนั่นเป็นไหมชนิดหนึ่งกับไหมที่ใช้ชาวบ้านเลี้ยงไหมเองเลี้ยงตัวหนอนเองนะ ตัวหนอนเองปลูกหม่อน ปลูกต้นหม่อนเลี้ยงไหมเลี้ยงตัวหนอนไหมเก็บไหมเองแล้วก็สาวมือเอง เราจึงได้กินตัวดักแด้ บางคน ไม่กล้ากินบางคนกินลองดูสิครับทอดไข่ก็อร่อยยิ่งสดๆด้วยนะโอ้อร่อยมากเลย เอามาทอดไข่ ลงเอาใส่ลงไปแล้วก็ทอด เด็กเล็กกินหมดเหรอครับ มันเป็นวิตามินเป็นโปรเขาว่าเป็นโปรตีนหรือเป็นอะไรแต่ว่ามันมีคุณค่านะครับตัวไหม กว่าจะได้ไหม ผ้าไหมหนึ่งผืนไม่รู้ว่าหมดไปกี่ชีวิต แต่มันก็เป็นหลักโดยธรรมชาติ ผมก็ไม่ได้ไปชี้จะเอาตัวนั้นเป็นเอาตัวนี้ตายก็ไม่ใช่เขาทำมายังไงเราก็ซื้อมาถ้าถามว่าแล้วดีไหมถูกไหมอย่าไปคิดอะไรมากเลยครับอยู่ให้มีความสุข เราไม่ไป ทำอะไรให้คนที่มาอยู่รอบข้างเดือดร้อนเนี่ยมีความสุขแล้วและยิ่งอายุเยอะด้วยบ่นมาก ลูกหลานก็รำคาญถ้ามีตังค์เยอะๆลองแจกมันไปเยอะๆเดี๋ยวมันเข้ามาหาเราเยอะนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นโดยธรรมชาติของโลกเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูระหว่างผืน สองผืนนะครับสีมันจะก่ำกันไหมในคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูสำหรับคลิปนี้ก็รู้แล้ว ว่าเป็นผ้าไหมบ้านทอมือ สาวมือทอมือมี4 เมตรเช่นเดียวกันสีกับลายใกล้เคียงกันแต่ยังไม่ได้เทียบกันเดี๋ยวเราไปดูว่าเทียบแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ นี่เป็นผืนแรก นี่เป็นผืนแรกในคลิปนี้นะครับเป็นผืนแรกสีจะออก ดำกว่าเข้มกว่าอันนี้เป็นผืนที่สอง สีสว่างกว่าฉะนั้นใครชอบอันไหนเลือกเอา ครับเทียบเห็นกันละเห็นกันได้ตาเลยว่าสีต่างกัน ถามว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากการย้อม ลาย ละเอียดเล็กๆน้อยๆมันก็ผิดกันอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ผิดนะครับอันที่หนึ่งอันนี้เป็นผืนแรก เป็นผืนแรกก็ยังให้เกาะป่านี้อยู่ก่อนนะครับเห็นไหมครับแค่ทาบเข้าไปก็รู้แล้วว่าต่างกัน เห็นไหมครับของเขามีเส้น ของเขามีเส้นวิ่งลงเส้นเล็กนิดเดียวเห็นไหมครับนี่ครับเส้นวิ่งลงนะเนี่ยเส้นเนี้ยนะครับเส้นลงเนี่ย เส้นเล็กนิดเดียว แต่อีกผืนนี้เส้นใหญ่ ดูสิครับเส้นใหญ่จริงไหมเห็นไหมครับต่างกันไหมครับเนี่ยครับเทียบกันดูนะครับเทียบกัน เทียบกันอย่างนี้เลยเส้นต่อเส้นเลยเห็นไหมครับต่างกัน แต่ เรียกว่าผ้าโฮเหมือนกัน เรียกว่าผ้าโฮเหมือนกันแล้วราคาละลุงชัยหมายเลขก็ยังไม่บอกเลยเดี๋ยวลืมอีกเป็นประจำครับปีนี้เป็นประจำสำหรับพวกสวเป็นประจำ หมายเลข J3461 คือผืนแรก นี่ผืนแรก อันนี้สีสว่างกว่านี่เป็น 461 J3461 กับ 460 ชอบสีไหน ชอบชุดไหนหรือชอบผืนไหนแบ่งได้นะครับแบ่งได้แบ่ง2เมตรก็ได้ แต่แบ่ง2เมตรคุณจะได้แค่ท่อนล่างเป็นผ้านุ่งหรือเป็นเสื้ออย่างเดียวแต่ถ้าคุณเอาไปตัดเสื้อเอาไปตัดชุดต้องเอาไป4เมตร ก็ถามว่าเราลดไหมล่ะลุงชัยราคาก็ไม่บอกอันนี้ผมขายอยู่ที่ 3,250 ถามว่าทำไมมันมีเศษ ไม่กล้าบวกเยอะ นะครับกำไรก็ไม่มากเท่าไหร่เอาแค่ได้ขายกันแล้วกันแต่ว่าผ้าผมคัดทุกผืนคัดทุกผืน คัดแม้กระทั่งช่างนะครับเทียบละ แต่อย่าเทียบกับลุงชัยนะครับมันไม่สวยแต่ถ้าเทียบผ้านี่สวยขนาดคนไม่ค่อยจะขี้เหร่ขี้เหร่เอาผ้ามาเทียบนี่ยังดูผิวพรรณดีเลยครับ <laughs> นะแล้วก็ชมตัวเองไปอย่างนั้นแหละครับแต่มันสวยจริงๆผ้านี่สวยจริงๆนะครับพบกันในวันนี้2ชุด4เมตรลองดูครับชอบผืนไหน J3 มัน460กับ461 460กับ461ชอบผืนไหนติดต่อเข้ามาครับตาม ภาพนิ่งนะครับตามภาพนิ่ง 0864686900 0885909786 ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ติดตามลุงชัยมาโดยตลอดของร้านจองโฮผ้าไหมสุรินทร์พื้นบ้านนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ